พี่บอยคะ
หืม ตัวนี้สวย
สนใจถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ลูกค้าถามใช่ไหม
ได้
ลูกค้าถามว่าถ้าสนใจสามารถทักมาได้ช่องทางไหนได้บ้างนะครับสามารถทักเพจได้เลยนะครับเพจ BOYBIKESHOP หรือเพจเจไฟพร้อมจบนะครับสามารถทักได้เลยนะครับทั้งสองเพจนะครับมีแอดมินรอตอบ standby ตอบนะครับทั้งสองเพจนะครับตอนนี้นะครับลูกค้าทักมาเยอะแล้วนะครับทักในเฟซส่วนตัวอาจจะไม่อ่านนะครับเฟซส่วนตัวอาจจะไม่อ่านเพราะไม่มีคนตอบนะครับนี่งานสวยๆนะครับสีดำๆสวยๆตัวละห้าร้อยส่งให้ฟรี นี่ นี่ มองสิดูดิ ดูดิสวยๆตัวอย่างนี้นี่มันกล่องอย่างนี้นี่อื้อหือ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้พันกว่านะครับพันกว่า ไปหาขาเองนะครับไม่มีขานี่อันนี้เท่าไหร่พันร้อยอย่างนี้นะครับห้าร้อยส่งให้ฟรีทุกตัวนะครับใครสนใจด่วนนะครับหมดแล้วหมดเลยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มีไม่เยอะหรอกตรงนู้นไม่ใช่แล้วปั๊มบนนะครับไปใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินรอตอบไป สวยปะ ต้องเก็บแล้ว นี่ครับ ปั๊บปั๊บ